ไม่ได้ใส่บาตรนานพอควรตั้งแต่ปีใหม่วันสำคัญเช่นนี้ก็ไม่ได้ไปเวียนเทียนหรือไปวัด ส่วนการฟังธรรมพระปฏิบัติที่ต้องดันด้นไปนั้นส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปขอสอบถามว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือไม่ที่คิดว่าเจริญสติถือศีลข้อเดียวดีกว่าเจริญสติถือศีลข้อเดียวดีกว่าผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจคำถามนี้ถูกหรือเปล่านะถ้าหากว่าเอาตามที่ผมเข้าใจหมายความว่า อืม อันนี้ผมจะแปลเป็นคำถามใหม่ง่ายๆนะว่าเข้าใจผิดหรือเปล่าถ้าถ้าจะคิดว่าการเจริญสติเนี่ย มัน ไม่ได้ดีไปกว่าการถือศีลแค่ข้อเดียว อืม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะผมผมบอกเป็นโดยรวมเลยก็แล้วกันบุญในพุทธศาสนามีสามระดับ บุญระดับแรกคือการทำทานน้ำใจเสียสละน้ำใจคิดอนุเคราะห์น้ำใจคิดจะให้คนอื่นเขาได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เรามีอยู่หรือว่าความสามารถที่เราเอ่อจะเกื้อกูลเขาได้นะนี่เรียกว่าเป็นบุญระดับต้น คือบุญเป็นบุญท่านท่านใช้คำอย่างนี้เป็นบุญเบื้องล่างเป็นบุญชั้นต่ำนะครับ ส่วนบุญที่ยกระดับขึ้นมา อีกระดับหนึ่งได้แก่การถือศีล นะคือการที่ระวัง รักษาใจไม่ให้สกปรกไม่ให้แปดเปื้อนด้วยเจตนาอันเป็น บาปอกุศลคือไปคิดเบียดเบียนใครเนี่ยจะงดเว้นเด็ดขาดเลย คิดได้แต่ห้ามพูดคิดได้แต่ห้ามทำ นะคือคิดอยากได้แหมมาด่าเราอยากจะตบสักป้าบนึงนะ หรือว่าแหมเห็นแล้วน่าจะ เอ่อไปฉุดมานะลูกเขาเมียใครไม่รู้แหละอยากจะเอามาปู้ยี่ปู้ยำอย่างนี้นะคิดได้ ยังไม่ผิดศีลนะแต่ถ้าลงมือเมื่อไหร่นั่นแหละนะเริ่มลงมือแค่ตั้งตั้งความตั้งความคิดไว้ว่าจะเอาจริงๆขึ้นมาเนี่ยเริ่มด่างเริ่มพลอยแล้วแล้วถ้าทำสำเร็จขึ้นมานั่นแหละศีลขาดทะลุแล้วนะถ้าหากว่าสามารถระงับอกระงับใจได้ถึงคิดก็ไม่ทำถึงคิดก็ไม่พูดนั่นเรียกว่าเป็นคนสามมีความสามารถรักษาศีล ซึ่งไม่มีทางโดยธรรมชาติโดยธรรมดาของสัตว์โลกนะไม่มีทางที่จะรักษาศีลโดยบังเอิญเพราะว่าเกิดมาเนี่ยโดนกิเลสฉุดโดนกิเลสลากกันมาไม่รู้กี่กับกี่กันมันตามใจกิเลสก่อน ต่อเมื่อเจอพระหรือสมณะที่มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับเรื่องของกรรมวิบากเกี่ยวกับการทำจิตให้พัฒนาเกี่ยวกับการ ปูเส้นทางไปสวรรค์และนิพพานนะมาแนะนำว่าควรสมาทานศีลหรือตั้งใจที่จะงดเว้นขาดไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ผิดประเวณีนะไม่โกหกแล้วก็ไม่กินเหล้าไม่เมาสุราอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการตั้งใจทำบุญที่ใหญ่กว่า การเสียสละ เสียสละอะไรไปจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะยังถ้าถ้าจัดคลาสกันถ้า จัดชั้นวรรณะกันเนี่ยนะถือศีลเนี่ยรักษาศีลเนี่ยตั้งใจรักษาศีลเนี่ยอันนี้จะได้บุญมากกว่าแล้วก็เป็นสิ่งที่พูดง่ายๆนะเอ่อเรา ถ้าไม่มีสิ่งยั่วยุแล้วไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนแล้วก็บอกว่านี่ฉันรักษาศีลไม่ใช่นะคือต้องมี ความตั้งใจไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วมีเรื่องยั่วยุ เนี่ยคนตั้งใจรักษาศีลเนี่ยมีเรื่องยั่วยุกันตลอดชีวิตนั่นแหละนะยั่วยุให้ผิดศีลแล้ว มีความสำเร็จประสบความสำเร็จในการรักษาศีลได้ทำตามความตั้งใจได้คืองดเว้นขาด ไม่เอาเลยในเรื่องเกี่ยวกับการผิดศีล อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้บำเพ็ญบุญที่เหนือกว่าการให้ทานพระพุทธเจ้าตรัสว่าศีลเรียกว่าได้ชื่อว่าเป็นมหาทาน ยิ่งใหญ่กว่าทานธรรมดาเพราะว่าทำให้สัตว์โลกเนี่ยนะทำให้เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขของเราเนี่ยรอดพ้นจากพยันตรายอันเกิดจากน้ำมือของเราเนี่ยมันเลยยิ่งกว่าทานทั้งปวงนะครับ ทานหมายถึงทานที่ให้ด้วยทรัพยทานหรือให้ด้วยอภัยทานนะ ทีนี้คือถ้าจะเอาบุญขั้นสูงสุดเลย นะก็เรียกว่า เป็นเป็นบุญที่จะทำให้ประกัน ว่าไม่ต้องไปอบายภูมิแน่ๆคือต่อให้ทำทานรักษาศีลแค่ไหนบางทีเกิดชาติใหม่ลืมหมดนะว่าเคยทำอะไรมาบ้างเผลอหลงไปทำบาปอย่างนี้ก็ตกนรกได้ไปสู่อบายภูมิได้ท่านจึงเรียกว่าบุญอันเกิดจากทานและศีลเนี่ยยังถือว่าเป็นแค่ขั้นต้นและขั้นกลางนะบุญขั้นสูงจริงๆเนี่ยทำให้หลุดจากอบายได้อย่างสิ้นเชิงตั้งแต่เป็นพระโสดาบันขึ้นมาเนี่ยนะจะไม่ไปอบายภูมิอีกเลย แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เป็นอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นมาจนถึงพระอรหันต์ พระพระอรหันต์นะก็คือบุญนั้นเกิดจากการเจริญสตินั่นเองเจริญสติอย่างเข้าใจ มีความเข้าใจด้วยนะต้องมีความเข้าใจนำหน้าว่ากายใจนี้ไม่เที่ยง ดูดูไปนะจะเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าไม่เห็นมีอะไรเป็นของเราไม่ไม่ใช่ตัวเราสักอย่างเดียวนะไม่มีอวัยวะอะไรสักชิ้นเดียวในร่างกายนี้ที่เป็นตัวเป็นตนของเราถือเอาได้ว่าจะบังคับบัญชาให้มีอายุเท่าไหร่ ให้มีลักษณะอย่างไร จงหนุ่มอยู่ตลอดจงสาวอยู่ตลอดจงหล่ออยู่ตลอดจงสวยอยู่ตลอดมันไม่สามารถที่จะระงับไอ้ความเปลี่ยนแปลงได้เลยนะเมื่อดูไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นแจ้งนะก็เกิดการบรรลุมรรคผลขึ้นตามลำดับอย่างนี้ จึง ได้ชื่อว่าการเจริญสติ เป็นบุญขั้นสูงสุด ในธรรมชาตินะไม่ใช่ ตามมติของพุทธศาสนาไม่ใช่ตามมติของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนะแต่ตามธรรมชาติเลยถ้าหากเราสามารถที่จะเข้าใจเรื่องของการเจริญสติได้และเจริญสติตามวิธีที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้จริงๆจนกระทั่งสามารถเห็นว่ากายใจนี้ไม่เที่ยงกายใจนี้ไม่ใช่ตัวตน แค่เห็นแค่นั้นแหละเรียกว่าได้ทำบุญยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ตายไปเนี่ยอย่างต่ำก็ได้ได้ถึงสวรรค์แน่นอนนะแล้วถ้าคนเจริญสติเป็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีความรู้สึกว่าเออจิตคับแคบไม่ดีให้ทานดีกว่าเปิดกว้างดีกว่าจิตสกปรกไม่ดีรักษาศีลดีกว่าทำให้มันสะอาดดีกว่านี่มันจะเจริญตามขึ้นมาด้วยนะบุญในขั้นต่ำแล้วก็บุญในขั้นกลาง อ่าสรุปก็คือว่าเจริญสติดีที่สุด ดียิ่งกว่า เอ่อการ ทำทานและรักษาศีลแต่ถ้าหากว่าใครไม่รู้จักเสียสละไม่รู้จักมีน้ำใจบ้างไม่รู้จักให้ทานบ้างหรือว่าใครจิตสกปรกอยู่ตลอดเวลามีความบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนเห็นผิดเห็นถูกเห็นผิดบ้างเห็นถูกบ้างเนี่ยนะเอ่อพูดง่ายๆว่าถ้าไม่ทำทานถ้าไม่รักษาศีลไว้ก่อนเนี่ยเจริญสติไม่ถูกหรอกนะเจริญสติไปมันก็กลายเป็นเหมือนกับแกล้งๆเหมือนกับเป็นเรื่องตลกเหมือนกับเป็นเรื่องที่เรามาทำอะไรอยู่นะ อ่าก็จะ เป็นการเสริมซึ่งกันและกันนะครับทานศีลแล้วก็ภาวนาหรือเจริญสติ